สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพามารีวิวตัวละครตำนานสีแดงอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเขาก็คือนะครับ เปลี่ยนเลยครับ <laughs> เปลี่ยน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 เอามาอยู่ตรงกลางครับที่เดิมที่เดิมของเราครับที่เดิมของเราในการรีวิวนะครับ ตุ๊บนะ ตุ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บมา ตำนานสีแดงครับตัวนี้ครับ ชื่อของเขาก็คือ Artemis นั่นเองนะครับ ก็ Artemis ก็เป็นเทพในตำนาน หรือในนิยายในในไหนนะสักอย่างนึงแหละนะครับของของของทาง ทางทางโรมันเนาะอ่านะครับก็ มาดูครับพลังความสามารถ power นะครับ power ครับพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ครับ speed fast ก็คือเร็วนั่นเองนะครับนะ ส่วน special power นะครับเอ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละครับเดี๋ยวไปดูเอาในด่านละกัน <laughs> อย่าไปอ่านหรือไปแปลเลยนะครับคือหลังๆมาเนี่ยเกมก็แปลกนะถึงที่ว่า อันนี้สมมติเราไปดูไปดูตัวละครแบบช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆเงี้ยอย่างเงี้ย คือตัวละครมันจะยังบอกว่าไอเนี่ยสองวิอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้อดิสตันสามวิเอ่อตัวนี้เพิ่ม damage ป่ะ อ่าเนี่ยก็คือลดพลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อแช่แข็ง อันไหนเพิ่ม damage วะ อ่าแต่อย่างเงี้ยอ่าเพิ่ม damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่านี่เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้แต่หลังๆมามันไม่ค่อยบอกว่า damage เพิ่มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่นะอย่างตัวนี้ก็เช่นกันก็คือไม่ได้บอกว่า พลังโจมตีเพิ่มเท่าไหร่นะครับมีความสามารถพิเศษอะไรก็ไม่บอกนะครับนะ อืมอย่างตัวนี้ก็ไม่บอกว่าเพิ่มเท่าไหร่ครับแต่เป็นตัวที่เก่งที่สุดอย่างเงี้ยอืมนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่ Artemis เราจะมารีวิว Artemis ไปไหนเนี่ยอ่ะไปดูกันแล้วครับว่า Artemis นั้นโจมตียังไงนะครับไปดูกัน เดิมแล้วเดิมแล้วเดิมแล้ว ยิงธนูออกไปแล้วยิงธนูออกไปแล้วยิงธนูออกไปแล้วยิงไปอีกยิงออกไปอีกยิงออกไปอีกยิง ท่าพิเศษของเขาครับปุ๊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 บก็คือจะเรียกเพื่อนๆในสิงสาราสัตว์ออกมาเพื่อโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับเอาที่ขอที่มา เดี๋ยว speed มา speed สอง ยิงยิง วิ่งวิ่งชนวิ่งชนโอ้โหสุดยอดสุดยอด ยิงยิงยิงนี่ครับอ้าวโฆษณาเข้าครับ อ่าอีกทีขอทีขอทีโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอทีขอที มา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  ยิงยิงเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเพื่อนวิ่งชนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ยังไหวยังไหว เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนสิเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน เออนั่นแหละครับแหมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้กันนะครับเนาะ อ่ะก็มาดูครับ รัศมีโจมตีของ Artemis นะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สามช่องนะครับสามช่องในการยืนนะครับถือว่ากว้างกว้างทีเดียวครับก็เรียกว่าเป็นระดับ ปกติแล้วกันเนาะกว้างระดับปกตินะครับ เลเวลหนึ่งเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบนะครับก็เป็น rate ของตำนานสีแดงนั่นเองนะครับ ก็เป็น rate กลางๆนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะ ก็อย่างว่านะก็มารีวิวรีวิวไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราเอายืนคู่กับเสา speed แล้วกัน อ่าดูว่าดูว่าจะเป็นยังไงนะส speed power แล้วกันนี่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 มาดูกัน ใครจะผ่านได้ไม่มีทางครับโอ้โหยิงแม้กระทั่งไอตัวแบกหินมายังตาย โอ้โหยิงมันมากครับ speed fast fast บวกเสา speed fast โคตร fast อีก บวกเสา power แรงมาก โอ้โหเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเลยครับนี่เป็นไงล่ะนะครับ อ่า ขออีกสักขออีกสัก wave หนึ่งขออีกสัก wave ขอผ่าน wave ห้าสักหน่อยแล้วกัน เรียกเพื่อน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 มาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา มันไม่เรียกเพื่อนเลยวะ เรียกเพื่อนดิเรียกเพื่อนมาสิ ใช้ท่าพิเศษเถอะ โอ้โห นี่ไม่ใช่ท่าพิเศษเลยเนี่ย เอาอยู่เอาอยู่เลยเหรอ ฮะ เอาอยู่เลยเหรอ โอ้โห speed มันฟ้าแล้วมันเอาอยู่ครับ นี่เรียกครับแล้วนี่ครับมาโอเคพอละ <laughs> อะไรเนี่ยฮะ อ่ะก็ สั้นๆง่ายๆครับมารีวิว Artemis ก็มาสรุปกันแล้วกันนะครับว่า Artemis นะครับ โจมตีนะครับโจมตีถ้าโจมตีปกติเนี่ยก็จะโดนตัวเดียวนะครับโดนตัวเดีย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 วนะครับ แล้วก็ถ้า Special Power เนี่ยก็จะมีสิงสารสัตว์เพื่อนๆเขาวิ่งมาทั้งหมดสี่ตัวครับ ตัวอะไรบ้างจำไม่ได้เหมือนกันจำได้จำได้แต่สุดท้ายเป็นจิ้งจอกหรือเปล่านะครับถ้าจะไม่ผิดดูแวบๆนะเมื่อกี้ก็คือวิ่งมาก็จะชนทุกตัวที่อยู่ในอยู่ในรัศมีของเขาก็คือวิ่งชนพรวดเลยนะครับนะ เอ่อตำแหน่งที่ยืนเดี๋ยวขอไปดูตำแหน่งยืนกัน ผมว่านะตำแหน่งที่ยืน Artemis คือคือตรงเนี้ยเหมาะที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันยืนตรงหน้าเนี่ยเวลาศัตรูมัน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 มาปุ๊บมันจะเลี้ยวไปฝั่งนี้ใช่ไหมเวลาเรียกเรียกเพื่อนมาวิ่งมาชนเนี่ยอาจจะวิ่งไม่โดนนะครับหรือถ้าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เวลาศัตรูวิ่งมาปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเวลาใช้ท่ามันวิ่งมาพรืดเนี่ยมันก็อาจจะไม่โดนศัตรูก็ได้นะครับเพราะว่า มันจะวิ่งตามศัตรูไงมันกลัวมันจะไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ตรงเนี้ยดีสุดละครับเพราะว่าศัตรูโค้งมาปุ๊บมันจะมาทางนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ท่า skill สวนกันไปทางเนี้ยน่าจะดีสุดแล้วครับเนาะตำแหน่งที่น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะ <laughs> แต่จริงๆมันถ้ามันยิงอย่างนี้อยู่ตรงไหนก็ได้ละมั้งเนาะนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็ พลังโจมตีเริ่มต้นที่ สี่ร้อยยี่สิบ speed fast เรียกว่าเป็นตัวที่โจมตีเร็วแล้วก็ แรงระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้เป็นตัวที่ว่าเทพอะไรมากมายนักนะผมว่ามันก็อยู่ระดับที่ว่ากลางๆนะ มีไว้ใช้งานก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าจริงๆนะถ้าเกิดว่าท่าท่าของสัตว์ที่มันวิ่งชนเนี่ย มันเพิ่ม stun เข้าไปด้วยนะ มันก็จะแบบ จะยิ่งน่าใช้งานแต่ที่นั้นมันไม่มี stun ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยน่าใช้งานสักเท่าไหร่ก็เลยดูแบบกลางๆอ๋อทีนี้เดี๋ยวผมลืมดูไปอย่างหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อท่าที่ศัตรูท่าที่สิงสารสัตว์วิ่งเนี่ยมัน มันเพิ่ม damage เท่าไหร่เดี๋ยวเขาดูนะ อันนี้ยิง ปึ๊บห้าสามหกศูนย์ใช่ไหม ปึ๊บประมาณประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ครับอ่าประมาณนี้เท่านี้อ่ะเสร็จแล้วสิ่งสารวิ่งมา เออประมาณสองหมื่นหกเหรอเออ สองหมื่นหกเหรอกี่ทีกี่ทีกี่ที สอบประมาณสองเมื่อกี้สองหมื่นหกใช่ไหม ยิงสิยิงสิ เอ่อ ห้าพันกว่า ห้า ห้า ห้าพันกว่ากับสองหมื่นหกเหรอ ก็ ประมาณสี่เท่าใช่ไหมห้าสี่ยี่สิบ ห้าสี่สิบประมาณห้าเท่าแรงแรงมาประมาณห้าเท่านะครับก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่า มันไม่บอกอ่ะเออจริงๆมันมันมันควรจะบอกไงถ้าตรงนี้มันควรจะบอกว่าเพิ่ม damage มาเท่าไหร่ยังไงมันไม่บอกก็ เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิว Artemis นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เรียกว่า ระดับกลางๆแต่ว่ามันน่าใช้งานตรงที่มันยิง speed fast เนี่ยมันปึ้ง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 เนี่ยมันเท่ดีนะครับ <laughs> เป็นอีกตัวที่น่ารัก คือถ้าได้ อีโวมาเป็น ตัวผู้หญิงดีๆกว่านี้น่าจะดีนะ ผู้หญิงไหมหรือผู้ชายเกมนี้บางทีดูไม่ออกเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ดูจากชุดข้างล่างแล้วได้เป็นผู้หญิงแหละนะครับนะอืมจริงๆถ้าได้ อีโวมาเสร็จแบบผู้หญิงน่ารักน่ารักกว่านี้น่าจะดีนะ <laughs> อ่ะโอเคครับก็รีวิวเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ